สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการเปิดโลกแห่งการเรียนรู้ออนไลน์ไปกับห้องสมุดนะคะ วันนี้เราก็มาพบกับสาระน่ารู้เกี่ยวกับวันสำคัญนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ อย่างที่ทุกคนทราบนะคะ นั่นก็คือ วันลอยกระทงค่ะนะคะ เป็นอีกหนึ่งประเพณีสำคัญนะคะ ที่อยากจะให้มีการสืบทอดไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ วันนี้นะคะจึงได้เชิญแขกผู้มีเกียรตินะคะ มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะ ก็คือคุณครูณประภัสและคุณครูกาญจนาค่ะ ไปพบกับพวกเขาได้เลยค่ะ
วันเพ็ญเดือน12จันทร์นวลผ่องแสงยองใย ลอยกระทงมุ่งส่งไป บูชาบาทพระศาสดา อีกแม่คงคาให้น้ำกินใช้ตลอดมา เตือนจิตคิดรักษาธรรมชาติคู่ชีวิต สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ครูพี่เกดคะวันนี้เรามากันแค่สองคนเองเหรอคะ มันดูเหงาเหงาไปนะคะ
มันดูเหงาเหงาไปนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูแอมคุณครูพี่เกศสวัสดีค่ะ
อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูนิว
อ๋อค่ะสวัสดีค่ะคุณนิว
วันนี้นะคะ
วันนี้นะคะ
เราก็มาเจอกันในวันสำคัญนะคะในวันสำคัญสัปดาห์นี้นะคะเป็นที่ทราบกันแล้วว่า
เราก็มาเจอกันในวันสำคัญนะคะในวันสำคัญสัปดาห์นี้นะคะเป็นที่ทราบกันแล้วว่า
มีวันสำคัญ
มีวันสำคัญ
เห็นคุณครูถืออะไรอยู่ในมือคะแล้วก็แต่งตัวแบบนี้
เห็นคุณครูถือ อะไรอยู่ในมือคะแล้วก็แต่งตัวแบบนี้
เด็กๆก็ทราบแล้วใช่ไหมน่าจะทราบว่า
เด็กๆก็ทราบแล้วใช่ไหมน่าจะทราบว่า
วันเป็นวันอะไรนะคะตรงกับวัน
วันเป็นวัน อะไรนะคะตรงกับวัน
ในสัปดาห์นี้ก็จะมีวันสำคัญคือวันลอยกระทงนะคะ
ในสัปดาห์นี้ก็จะมีวันสำคัญคือวันลอยกระทงนะคะ
เอ๊ะเด็กๆทราบไหมว่า
เด็กๆทราบไหมว่า
หยุดได้ไหม
หยุดได้ไหม
คะ
ครูแอม
คะครูแอม
วันนี้เป็นตัวแทนเด็กๆค่ะอยากจะถามคุณครูแอมจังเลยค่ะ
วันนี้เป็นตัวแทนเด็กๆค่ะอยากจะถามคุณครูแอมจังเลยค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยค่ะลอยกระทงมันเป็นประเพณีไทยใช่ไหมคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยค่ะลอยกระทงมันเป็นประเพณีไทยใช่ไหมคะ
แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้ว
อ๋
แต่ว่าโดย
เด็กๆที่
อ
ส่วนใหญ่แล้วเด็กๆที่ห้องอะค่ะครูแอมมักจะไปลอยกระทงแต่ไม่รู้ประวัติความเป็นมาเลยอยากจะเติมตรงนี้ให้เด็กๆอะค่ะนุชก็ไม่มีความรู้ตรงนี้ซะด้วย
ห้องอะค่ะครูแอมมักจะไปลอยกระทงแต่ไม่รู้ประวัติความเป็นมาเลยอยากจะเติมตรงนี้ให้เด็กๆอะค่ะนุชก็ไม่มีความรู้ตรงนี้ซะด้วย ครูแอมพอจะมีอะไร
อ๋อ
ครูแอม
แบ่งปัน
ยินดีค่ะ
พอจะมีอะไรแบ่งปันให้นุชไหมเอ่ย
ให้นุชไหมเอ่ย
อ่าได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ประเพณีวันลอยกระทงนี้นะคะ
ประเพณีวันลอยกระทงนี้นะคะ
หลักฐานที่แน่ชัดนะคะไม่ปรากฏว่า
หลักฐานที่แน่ชัดนะคะไม่ ปรากฏว่า
เกิดขึ้นสมัยใดแต่เราพอจะมีหลักฐานอยู่บ้างก็คือเกิดขึ้นในสมัยของกรุงสุโขทัยนะคะในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงนะคะ
เกิดขึ้นสมัยใดแต่เราพอจะมีหลักฐานอยู่บ้างก็คือเกิดขึ้นในสมัยของ กรุง สุโขทัยนะคะ ในสมัยของ พ่อขุนราม
เรารับวัฒนธรรมนะคะมาจากอินเดียนะคะมาจากศาสนาพราหมณ์
แหงนะคะ เรา
นะคะคือเป็นการบูชาเทพเจ้าสามองค์นะคะคือพ
วัฒน ธรรม มาจาก
ระนารายณ์พระวิษณุ
อินเดียนะคะมาจาก
แล้วก็พระ
พราหมณ์ นะคะ คือเป็นการ
พรหมค่ะ วัน
อ๋อ
ลอยกระทงนี้นะคะมีครั้งแรกก็คือมีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะชื่อว่านางเรวดีนพมาศหรือว่าท้าวศรีจุฬาลักษณ์นะคะนางเป็นสนมของพระร่วงเจ้านะคะนางได้คิดประดิษฐ์กระทงขึ้นมานะคะเพื่อใช้ลอยในวันขึ้น15ค่ำเดือน12หรือว่าเราเรียกกันว่าวันเพ็ญใครพอจะทราบไหมคะว่าวันเพ็ญคือวันอะไรวันเพ็ญ
นี่ไงคะ
วันเพ็ญเป็นยังไง เด็กๆพอจะตอบคุณครูได้ไหมคะ
เริ่ม วันเพ็ญวันเพ็ญต้องทวนเพลงกันเลยทีเดียวค่ะครูมิวค่ะช่วยครูนุชหน่อยค่ะ
เพลงต้องทวนเพลงกันเลยทีเดียวค่ะ มิวค่ะช่วยหน่อย
เป็นวันเพ็ญ
วันเพ็ญค่ะวัน
ค่ะ
ค่ะ
เพ็ญ
ค่ะวันเพ็ญ
วันเพ็ญ
วันเพ็ญ
วันเพ็ญเดือน 12 วันเพ็ญก็คือ
น้ำนองค่ะ
น้ำนองค่ะ
วันขึ้น 15ค่ำ
คนเป็นน้ำนอง
15 ค่ำเดือน 12 ใช่ค่ะเป็นวัน
เป็นน้ำนอง
วันเพ็ญคืออะไรคะคุณ
ครู
พระจันทร์
มิว
มิวใส่ไม้หน่อยไหมอะไม่ได้ยินครูมิวเลย
วันเพ็ญคืออะไรมิวใส่ไม้หน่อยไหมไม่ได้ยินครูมิวเลย
ได้ยินไหมคะได้ยินไหมคะ คุณนุชได้ยินไหมคะทุกคน
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
โอเคค่ะ <laughs> ค่ะวันเพ็ญเดือน12 วันเพ็ญก็คือเป็นวันที่
โอเค
โอเค
พระจันทร์เต็มดวงค่ะเด็กๆนะคะพระจันทร์เต็มดวง ทำให้เราเนี่ยมองเห็นแสงใช่ไหมคะแสงจากพระจันทร์เนี่ยส่องลงมาที่แม่น้ำมองดูแล้วเวลาคืนวันลอยกระทงจะสวยงามมากๆเลยนะคะเหตุผลเขาก็เลยลอยกระทงกันในวันเพ็ญเดือน12นั่นเองค่ะ
เองค่ะใช่ค่ะถูกต้องเลย
อ๋
ใช่ไหม
ค่
อ
ถูก
ะ
คะเย
ต้องเลยค่ะ
้
นางนพมาศนี่นะคะนางนพมาศก็ได้ประดิษฐ์กระทงนะคะโดยใช้ดอกบัว
นางนพมาศนี่นะคะนางนพมาศก็ได้ประดิษฐ์กระทงนะคะโดยใช้ดอกบัว
มีชื่อว่าดอกโพธมนะคะเป็นดอกบัวที่บานเฉพาะในคืนวันเพ็ญเดือน 12 เท่านั้นนะคะ
ชื่อว่าดอกโพธมนะคะเป็นดอกบัวที่บานเฉพาะใน คืนวันเพ็ญเดือน 12 เท่านั้นนะคะ
นำมาแล้วก็มา
นำมาแล้วก็มา
นำมา
นำมา
ปักธูปปักเทียนนะคะแล้วก็ไปถวายให้พระร่วงเจ้านะคะ
ปักธูปปักเทียนนะคะแล้วก็ไปถวายให้พระร่วงเจ้านะคะพระร่วงเจ้าก็เห็นว่า
พระร่วงเจ้าก็เห็นว่ามันเป็นประเพณีที่ดีงามนะคะ
ประเพณี งามนะคะ
เป็นประเพณีที่ดีงามก็เลยมีดำรัสไว้ใน
ประเพณีที่ดีงามก็เลย มีดำรัสไว้ใน
หนังสือนะคะตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์ว่านะคะกล่าวถึงดำรัสของพระร่วงว่า
หนังสือนะคะตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์ว่านะคะกล่าวถึงดำรัสของพระร่วงว่า
แต่นี้สืบไปในเบื้องหน้า
แต่นี้สืบไปในเบื้องหน้า
กล่าวถึงกษัตริย์ในสยามประเทศ
กล่าวถึงกษัตริย์ในสยามประเทศ
ถึงการกำหนดนักขัตฤกษ์
ถึงการกำหนดนักขัตฤกษ์
วันเพ็ญเดือน
วันเพ็ญเดือน
12ให้ทำโคมลอยเป็นรูปดอกบัว
12ให้ทำโคมลอยเป็นรูปดอกบัว
อุทิศสักการะบูชาพระพุทธบาท
อุทิศสักการะบูชาพระพุทธบาท
นำมทานทีตราบเท่ากัลปาวสาน
นำมทานาทีตราบเท่ากัลปาวสาน
ทีนี้เอ๊ะ
ทีนี้
เกิดขึ้นมาแล้วแล้วนางนพมาศทำไมถึงคิดประดิษฐ์กระทง
เกิดขึ้นมาแล้วนางนพมาศทำไม คิดประดิษฐ์กระทง
แล้วกระทงในปัจจุบันทำไมถึงมีรูปแบบนี้
แล้วกระทงในปัจจุบัน ทำไมถึงมีรูปแบบนี้
นะคะเพราะว่า
นะคะเพราะว่า
ในสมัยต
ในสมัย
่อมาดอกบัวดอกโคทมนั้นหายากนะคะหายาก
ต่อมาดอกบัวดอกโคทมนั้นหายากนะคะหายาก
ในสมัยรัชกาลที่สอง
ในสมัยรัชกาลที่สอง
ให้เอาต้นกล้วยมาทำเป็นกระทง
ให้เอาต้นกล้วยมาทำเป็นกระทง
งามนะคะก็เลยเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนประยุกต์นะคะก็ใช้ใบตอง
งามนะคะก็เลยเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนประยุกต์นะคะก็ใช้ใบตองมาพับมาประดิษฐ์มาทำเป็นกระทงที่สวยงามในรูปแบบ
มาพับมาประดิษฐ์มาทำเป็นกระทงที่สวยงามในรูปแบบ แบบนี้ที่เราเห็นกันในปัจจุบันนะคะ
นี้ที่เราเห็นกันในปัจจุบันนะคะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นความรู้นะคะความรู้เกี่ยวกับ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นความรู้นะคะความรู้เกี่ยวกับ
เหตุผลว่าทำไมถึงมีวันลอยกระทงนี้ขึ้นมานะคะเดี๋ยวเชิญคุณครูหมิวนะคะ
เหตุผลว่าทำไมถึงมีวันลอยกระทงนี้ขึ้นมานะคะเดี๋ยวเชิญคุณครูหมิวนะคะ
ครูมิวมาเติมเต็มด่วนเลยค่ะ
มีมาเติมเต็มด่วนเลยค่ะตอนนี้ครูนุชเริ่มตาเป็นประกายแล้วค่ะ
ตอนนี้ครูนุชเริ่มตาเป็นประกายแล้วค่ะต้องเอาไปบอกเด็กๆในห้องจ้า
ต้องเอาไปบอกเด็กๆในห้องจ้า
เด็กๆรู้หรือเปล่าทำไมเราต้องมีการลอยกระทงกันด้วยคะรู้ไหมคิดออกหรือเปล่าคะเหตุผลหรือว่าความเชื่อค่ะที่เราลอยกระทงกันเนี่ยเพราะอะไรมาดูกันทีละข้อเลยนะเหตุผลข้อแรกก็คือเป็นการขอขมาพระแม่คงคาทำไมต้องขอด้วยล่ะไม่ขอได้ไหม เราขอขมาพระแม่คงคาก็เพราะว่าน้ำที่เราใช้กินใช้ดื่มอยู่ทุกครั้งเนี่ยค่ะ เราก็ต้องมีการขอบคุณนะคะแล้วก็ต้องขอขมาในส่วนที่เวลาเราทิ้งเศษขยะนะคะหรือสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำทำให้แม่น้ำสกปรกใช่ไหมคะเราก็ต้องมีการขอขมาพระแม่คงคาด้วยนะคะในแต่ละปีนะข้อที่2นะคะ เหตุผลก็เพราะว่า เพื่อที่เป็นการสะเดาะเคราะห์ลูกๆเคยได้ยินใช่ไหมลูกเขาบอกว่าเป็นการลอยกระทงเนี่ยเป็นการสะเดาะเคราะห์นะคะเป็นการลอยสิ่งไม่ดีนะคะที่เกิดขึ้นของกับเราในปีนี้นะคะให้ลอยออกไปนะคะอย่างเช่นเหมือนบางคนเนี่ยลอยทุกข์ลอยโศกใช่ไหมคะลอยความทุกข์ที่เจอในปีนี้ลอยความโศกเศร้าที่พบเจอนะคะหรือแม้แต่ใครที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บใช่ไหมคะสิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้นกับตัวเราในปีนี้ใช่ไหม เราก็ใช้กระทงเนี่ยลอยลงไปเห็นไหมคะบางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะมีการตัดใช่ไหมคะตัดปลายผมนิดนึงใช่ไหมตัดเล็บใช่ไหมคะเล็บมือเล็บเท้าใช่ไหมคะก็คือเป็นการลอยทุกโศกให้ไปกับแม่น้ำไปเลยนะคะ เหตุผลต่อไปนะคะที่เราลอยกระทงนะคะข้อที่3นะคะก็คือเป็นการรักษานะคะรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยนะคะประเพณีการลอยกระทงเนี่ยค่ะมันมีอยู่ตั้งแต่สมัยสุโขทัยใช่ไหมคะเหมือนที่คุณครูพี่แอมได้บอกมานะคะ เพื่อที่จะรักษาใช่ไหมคะให้คงอยู่กับเราต่อไปเรื่อยๆนะคะอีกนานแสนนานเลยนะคะเหตุผลนะคะต่อมานะคะเพื่อเป็นความบันเทิง เริงรื่นใจบันเทิงตรงไหน เวลาเรามีประเพณีลอยกระทงใช่ไหมคะเห็นไหมเขามีการจัดกิจกรรมจัดงานเยอะแยะมากมายเลยนะคะอย่างเช่นการประกวดนางนพมาศใช่ไหมคะหนูน้อยนพมาศใช่ไหมคะการประกวดกระทงกระทงเล็กกระทงใหญ่นะคะหรือแม้แต่การแสดงมหรสพต่างๆมากมายเลยนะคะก็ เป็นกิจกรรมที่รื่นเริงในแต่ละปีนะคะต่อมาเหตุผลข้อต่อมานะคะเป็นการส่งเสริมค่ะส่งเสริมอะไรเนี่ยค่ะส่งเสริมพวกฝีมือนะคะฝีมือหรือความคิดสร้างสรรค์ในการประดิษฐ์กระทงขึ้นมาใช่ไหมคะเห็นไหมคะเวลาเราถึงวันลอยกระทงเนี่ยทุกคนจะประณีตในการประดิษฐ์กระทงขึ้นมาเหมือนเมื่อกี้กระทงของพี่แอมนะของคุณครูแอมนะคะจะเห็นไหมคะจะทำจากใบเตยนะคะ หรือบางคนทำจากใบตองนี่ก็เหมือนกันนี่ กระทงของคุณครูพี่หมิวนะคะอันนี้จะทำมาจาก ข้าวโพด นะคะเปลือกข้าวโพดเห็นไหมคะ กระทงแต่ละคนนะคะที่เวลาประดิษฐ์ขึ้นมานะคะหนูๆเวลาประดิษฐ์ขึ้นมานะคะอย่าลืมคำนึงถึงการรักษาธรรมชาติด้วยนะคะวัสดุที่ใช้เนี่ยก็ต้องทำมาจากธรรมชาตินะคะย่อยสลายได้ด้วยนะคะอย่างเช่น ใบตองใบเตยนะคะใบไม้ต่างๆหรือแม้แต่พวกผักหรือผลไม้หรือกระทงขนมปังใช่ไหมลูกกระทงขนมปังนะคะเห็นไหมคะบางคนทำกระทงขนมปังนะคะนอกจากนี้ก็เป็นอาหารให้ปลาด้วยนะคะเป็นการรักษาและอนุรักษ์ ธรรมชาติอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ นอกจากเราจะ ครูพี่หมิวแล้วก็ครูพี่แอมเนี่ย ให้ความรู้เกี่ยวกับวันลอยกระทงแล้วเรายังมีกิจกรรมอีกนะแล้วกิจกรรมของห้องสมุดล่ะมีอะไรบ้างเดี๋ยวคุณครูพี่เกดนะคะจะมาอธิบายกิจกรรมให้เด็กๆฟังแล้วอย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะไปฟังพี่เกดกันเลยค่ะ
วิคุณนุชราได้ไปเยอะเลยค่ะวันนี้
คุณนุชราได้ไปเยอะเลยค่ะ
เด็กๆถามมานี่คือแบบว่าตอบได้แบบ
เด็กๆถามมานี่คือแบบว่าตอบได้แบบ
ทั้งประวัติความเป็นมาวิธีการทำต่างๆทำ
ประวัติความเป็น วิธีการทำต่างๆทำมี
มี ทำนู่นทำนี่กิจกรรมต่างๆเราต้องใส่อะไรในกระทงบ้างถือเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ไปในตัวค่ะ
ทำนู่นทำนี่กิจกรรมต่างๆเราต้องใส่อะไรในกระทงบ้างถือเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ไปในตัวค่ะต้องขอบคุณคุณครู
อันนี้ต้องขอบคุณคุณครู ณประภัสและก็คุณครูกัญจนาด้วย
ณประภัสและก็คุณครูกัญจนาด้วย
ครูพี่เกตค่ะอยากจะส่งนักเรียนเข้าร่วมแล้วค่ะตอนนี้มีกิจกรรมอะไรดีๆจ๊ะ
ครูพี่เกตค่ะอยากจะส่งนักเรียนเข้าร่วมแล้วค่ะตอนนี้มีกิจกรรมอะไรดีๆจ๊ะ
อันนี้ครูนุชจัดชุดมาอย่างเต็มที่เลยค่ะ
เนี่ยครูนุชจัดชุดมาอย่างเต็มที่เลยค่ะเป็นแบบอย่างให้นักเรียนในห้องค่ะครูพี่เกต
เป็นแบบอย่างให้นักเรียนในห้องค่ะครูพี่เกต พี่เกตบอกมาเลยค่ะกิจกรรมมีอะไรคะเราต้องจอยค่ะ
พี่เกตบอกมาเลยค่ะกิจกรรมมีอะไรคะเราต้องจอยค่ะ
พี่เกดยังอยู่กับเราไหมจ๊ะครูพี่เกดยังอยู่ไหม
พี่เกดยังอยู่กับเราไหมจ๊ะคุณพี่เกดยังอยู่ไหม
คุณครูพี่เกด
ครูพี่เกดชอบเก็บป่ะชอบเก็บไว้วันสุดท้ายแล้วเอามาโปรโมท
พี่เกดชอบเก็บป่ะชอบเก็บไว้วันสุดท้ายแล้วเอามาโปรโมท
เราเตรียมตัวไม่ทันนะครูพี่เกดนะ
เราเตรียมตัวไม่ทันนะคุณพี่เกดนะ
พี่เกดยังอยู่ไหมเอ่ย
เกดยังอยู่ไหมเอ่ย
ระหว่างรอครูพี่เกดนะคะก็ขอบคุณนะคะตัวอย่างกระทงนะคะอย่างที่คุณครูพี่มิวบอกเนาะ
ระหว่างรอคุณพี่เกดนะคะก็ ขอบคุณนะคะตัวอย่างกระทงนะคะอย่างที่คุณครูพี่มิวบอกเนาะ
เราสามารถเลือกวัสดุอุปกรณ์ให้เข้ากับสถานการณ์ด้วย
เราสามารถเลือกวัสดุอุปกรณ์ให้เข้ากับสถานการณ์ด้วย
ไม่ว่าจะเป็นจากธรรมชาติดีที่สุดคือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ไม่ว่าจะเป็นจากธรรมชาติดีที่สุดคือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
แล้วสถานการณ์นี้เนาะก็
แล้วสถานการณ์นี้เนาะก็ไม่มั่นใจว่าจะลอยได้หรือเปล่า
ไม่มั่นใจว่าจะลอยได้หรือเปล่า ถามครูแอมกับครูมิวดีกว่าค่ะสมมุติว่าเราไม่ได้ลอยค่ะแต่เราทำแล้ว
ถามครูแอมกับครูมิวดีกว่าค่ะสมมติว่าเราไม่ได้ลอยค่ะแต่เราทำแล้ว
อยากเด็กๆอยากจะ
อยากเด็กๆอยากจะ
ลอย
ลอย
เราลอยที่บ้านได้ไหมคะ
เราลอยที่บ้านได้ไหมคะ
เรามีภาชนะเราใส่น้ำเราลอยได้ไหมคะ
เรามีภาชนะเราใส่น้ำเราลอยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะเด็กๆ
ได้ค่ะได้ค่ะนักเรียนก็ทำแล้วก็ตัดผมเหมือนที่ครูพี่หมิว
ได้ค่ะนักเรียนก็ทำ แล้วก็ตัดผม
อ๋
อธิบายเมื่อกี้นะคะก็คือตัดเล็บตัดผมแล้วก็มาใส่ในกระทง
เมื่อกี้นะคะ ตัดเล็บตัดผมแล้วก็มาใส่ในกระทง
ใช่แล้วก็เราก็ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ
ใช่แล้วก็เราก็ตั้งจิต
อ๋
ตั้งจิตอธิษฐาน
นะคะตั้งจิต
อ
นะคะ
อธิษฐานนะคะ
สิ่งที่ไม่ดีก็ให้
ที่ไม่ดีก็ให้
ออกไปจากตัวเรานะคะให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
ออกไปจากตัวเรานะคะให้มีแต่สิ่งดีๆเข้า
อ๋
ได้ไหมคะครูพี่มิ
มาได้ไหมคะคุณ
อ
ว
มิว
ใช่ค่ะได้เลยค่ะเด็กๆนะคะทำกระทงกันแล้วอยู่ที่บ้านตอนนี้ถามว่าสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะ หนูอยากทำได้ลูกนะคะหนูก็ทำกับครอบครัวจากที่บ้านใช่ไหมคะหนูก็ลอยไป ในกะละมังก็ได้ลูกกะละมัง
ใส่ในกระมังใช่
อ๋อ
หรือหน้าบ้านนะคะ
ก็ถือว่ายังคงเป็นการรักษาวัฒนธรรมประเพณีไว้
ก็ถือว่ายังคงเป็นการรักษาวัฒนธรรม
ใช่
อยู่เนาะต่อให้
ประเพณีไว้
ค่ะ
สถานการณ์
อยู่
ใช่
ไม่
เนาะต่อให้
ใช่
ก็โอเคค่ะ
สถานการณ์ไม่
ก็ต้องขอบคุณสำหรับความรู้
ก็โอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
เนาะ
ก็ต้องขอบคุณ
อีกอย่าง
เพราะมันถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนต่างศาสนิกด้วยเหมือนกัน
สำหรับความรู้เนาะเพราะมันถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนต่างศาสนิกด้วยเหมือนกัน
ที่จะได้นำไปสู่นักเรียนในห้องเรียนค่ะก็ต้องขอบคุณความรู้ออนไลน์วันนี้ที่ห้องสมุดแบบว่า
ที่จะได้นำไปสู่นักเรียนในห้องเรียนค่ะต้องขอบคุณความรู้ออนไลน์วันนี้ ที่ห้องสมุดแบบว่า
สถานการณ์เป็นยังไงก็แล้วแต่ความรู้ของห้องสมุดโรงเรียนวัดเทพชุมนุมของเราก็ยังเสิร์ฟมาถึงนักเรียนถึงบ้านได้ตลอดเวลาเลย
สถานการณ์เป็นยังไงก็แล้วแต่ความรู้ของห้องสมุดโรงเรียนวัดเทพชุมนุมของเราก็ยังเสิร์ฟมาถึงนักเรียนถึงบ้านได้ตลอดเวลา
สรุปว่าครูพี่เกดนี่จะยังเก็บเป็นความลับใช่ไหมคะไม่มาบอกเราใช่ไหม
สรุปว่าครูพี่เกดนี่จะยังเก็บเป็นความลับใช่ไหมคะไม่มาบอกเราใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะครูพี่เกดอาจจะมีแบบว่าเซอร์ไพรส์แล้วก็
ไม่เป็นไรค่ะ พี่เกดอาจจะมีแบบว่าเซอร์ไพรส์แล้วก็
present หน้าเพจแน่เลยอ่ะเดี๋ยวคุณนุชต้องไปติดตาม
present หน้าเพจแน่เลยอ่ะ ก็ต้องไปติดตาม
ดู
ก็ต้องขอตัวครูแอ
ได้ค่ะที่หน้าเพจ
ก็ต้องขอตัว
มกับ
นะคะ
ครูแอมกับ
ครูมิวเนาะ
ครูมิวเนาะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปติดตามไม่ทันกลัวครูพี่เกดโพสต์แล้วแบบว่ามี deadline ส่งไม่ทันอะไรแบบนี้
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปติดตามไม่ทันกลัวพี่เกดโพสต์แล้วแบบว่ามี deadline ส่งไม่ทันอะไรแบบนี้
อ่ะมาแล้วพอเราบ้อกว่าเราจะไปติดตามรีบมาเลยนะ
อ่ะ มาแล วพอเราบอกว่าเราจะไปติดตามรีบมาเลยนะ
โอเคค่ะครูพี่เกด
โอเคค่ะครูพี่เกด
ฝากกิจกรรมให้เด็กๆหน่อยค่ะ
กิจกรรมให้เด็กๆหน่อยค่ะ
การมีอะไรบ้างคะคุณครูพี่เกด
ค่ะเดี๋ยวคุณครูพี่เกด ไว้ นิดนึงนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะคาดว่าครูพิเกตน่าจะ
ไม่เป็นไรค่ะ คาดว่าครูพี่เกดน่าจะ
มีปัญหาด้านเทคนิคนิดหน่อยค่ะ
มีปัญหาด้านเทคนิคนิดหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามหน้าเพจดีกว่านะคะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาแล้วคุณนุชต้องไปเตรียมตัวหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามหน้าเพจดีกว่านะคะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาแล้วคุณนุชต้องไปเตรียมตัวหน่อยจะต้อง
จะต้องเตรียม ทีมงานป .1 อีกเยอะแยะค่ะงั้นไงก็เป็นตัวแทนครูพี่เกตแล้วกันค่ะขอบคุณคุณครูณประพัฒน์นะคะขอบคุณคุณครูกัญจนานะคะที่
เตรียม ทีมงานป.1 อีกเยอะแยะค่ะงั้นไงก็เป็นตัวแทนครูพี่เกดแล้วกันค่ะขอบคุณคุณครูณประพัฒน์นะคะขอบคุณคุณครูกัญจนานะคะที่
ได้มาร่วมแชร์ความรู้แล้วก็ให้สาระดีๆแก่นักเรียนในวันนี้นะคะ
ได้มาร่วมแชร์ความรู้แล้วก็ให้สาระดีๆแก่นักเรียน
ก็
นะคะ
โอกาสหน้า
ก็ โอกาสหน้า
เปิดโลกเรียนรู้ออนไลน์ห้องสมุดเนี่ย
เปิดโลกเรียนรู้ออนไลน์ห้องสมุดเนี่ย
ก็เราน่าจะได้มีแขกพิเศษ
ก็เราน่าจะได้มีแขกพิเศษ
คนอื่นๆท่านอื่นๆมาร่วมแจมแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนให้กับเด็กๆอีกครั้งต่อๆไปเนาะถ้าไงวันนี้เราลาไปพร้อมกันเลยดีไหมคะทั้ง 3ท่านเลย
คนอื่นๆท่านอื่นๆมาร่วมแจมแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนให้กับเด็ก ครั้งต่อไปเนาะถ้าไงวันนี้เราลาไปพร้อมกันเลยดีไหมคะทั้งสามท่านเลย
โอเคค่ะงั้นวันนี้
โอเคค่ะงั้นวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ค่ะลูก สวัสดีค่ะ